อันนี้ร้านขายเนื้อ
Was?
หืม
Guck mal, da ist wieder Schinken.
อ่าฮะ ร้านขายเนื้อ อันนี้ก็ร้านขายเนื้อ ไว้ขอโทษเด้อจ้ะไว้จักหน่อย ขายเนื้อขาย Schinken อันนี้ขายแฮม ขาย Schinken Hase, oder?
Was?
Hase, oder?
Wahrscheinlich, ja.
กระต่าย
Oder Katze.
ไหน อันนี้เนื้องัวเนื้อไก่ เนื้องัวเนื้อไก่เนื้อหมู เออหมูงัวหมูไก่ Guck Zunge จ้ะ
Was?
Zunge guck เบิ่งลิ้นใหญ่ๆลิ้นปอด ไอ้กระเพาะ ปากงัว guck Mund vom Kuh ชัด
Mhm.
หน้าอายไหม Nase vom Kuh
Mhm.
หน้ากากงัว หน้ากากงัว เขาถอดหน้ากากงัว
Schatz, da geht's hoch.
อ่าฮะ
Gucken, was da ist, ja?
เออ Geh da und geh unter. Ja, ich komm zurück. เบิ่งกันไปเลยเด้อจ้ะไส้กรอกเนื้องัวเนื้อหมูเนื้อแพะ อันนี้ยังไงเนื้อหมู อันนี้หมู Schwein und Kuh Hähnchen
Guck mal, das sind ganz besondere Schweine.
อ๋อ
Das ist eine ganz andere Schweinerasse.
อ๋อ นี่หมูอันนี้เด้อจ้ะหมูกระด้วนบ่คือหมูหยังบ่รู้กันนี่โตดำๆนี่ อ๋อ แต่ละพันธุ์แต่ละหมูบ่คือกัน อ่า อ่ะ